เป็นหัวข้อที่สามนะคะ หัวข้อที่สามเนี่ยจะเป็นในเรื่องของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับตัวแปรตาม ทีนี้เวลาเราทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอะค่ะ ที่เห็นภาพแล้วก็ชัดเจนได้ดีที่สุดนะคะ เรารีวิวงานวิจัยแต่ละเรื่องใน pattern ตารางนี้นะคะ อย่างเช่นเราผู้ผู้เขียนคนที่หนึ่งอะค่ะ เราเป็นสมมุติเป็นเอ่อ Mayuree Suacamram ก็ได้ ปีไหนคะ ปีสองห้า สองห้าหกเจ็ด เราก็ทำชื่อเรื่อง สมมุติเป็นชื่อเรื่องเดิมนะคะ วิธีการกระตุ้น passion ของนักกีฬา ฟุตซอล ฟุตบอล ฟุตบอล อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าชื่อเรื่องอาจจะเป็นเนี่ยค่ะ วิธีการกระตุ้น passion เพื่อเพิ่มความสามารถของนักกีฬาฟุตบอลนะคะ ตัวแปรมีสองตัวแปรก็คือในเรื่องของเอ่อ passion นะคะ กับตัวที่สองคือความสามารถของนักกีฬาฟุตบอลนะคะ ประชากรและตัวอย่างก็ยังคงเป็นนักกีฬาฟุตบอลในโรงเรียนมัธยมปลายนะคะ จำนวนอาจจะเอ่อห้าสิบคน โรงเรียนแห่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผลการวิจัยพบว่าเมื่อนักเมื่อนักกีฬาเล่นกีฬาเอ่อนักนักกีฬาที่ที่เล่นกีฬาเล่นกีฬาดีขึ้นนะคะเล่นนักกีฬาเนี่ยค่ะที่เป็นตัวอย่างอะค่ะเล่นกีฬาได้ดีขึ้นหรือมีความสามารถดีขึ้นเมื่อได้รับการเพิ่ม passion แล้วนะคะแต่เวลาผลการวิจัยแบบนี้เนี่ยเรายังไม่ค่อยมองเห็นว่าแล้วเขาเพิ่ม passion เนี่ยเขาทำยังไงเห็นปะบางทีสรุปผลการวิจัยมาแบบนี้ยังไม่ค่อยเห็นอะไรว่าเราเพิ่มอย่างไรเราเพิ่มอย่างไร เดี๋ยวไอ้ตรงที่บอกว่าเพิ่มอย่างไรเดี๋ยวค่อยไปโฟกัสรายละเอียดของตัวแปรต้นในหัวข้อที่ห้าอันนี้ก็ได้นะคะ ที่บอกว่าเพิ่มอย่างไรเราจะไปเจาะเจาะตัวแปรต้นเนี่ยในหัวข้อที่ห้าตรงนี้นะคะ ต้องให้ลงรายละเอียดนะคะ แต่หัวข้อที่สามเนี่ยแค่อยากรู้ว่า มันมีตัวแปรต้นอะไรบ้างที่ส่งผลต่อตัวแปรตาม อันนี้ก็ยังไม่ต้องลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวแปรต้นมากก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราทำมาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยขอห้าเรื่องนะคะ อย่างน้อยขอห้าเรื่อง ทำ ทำตารางตรงนี้เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ เหมือนเดิมค่ะ เข้า ChatGPT นะคะ โดยที่หญิงยกตัวอย่างสมมติหญิงมี เอ่อ ไฟล์สมมุติมาให้ละ อันนี้คือเขาก็ทำมาละห้าเรื่องนะคะ เขาทำเรื่องเกี่ยวกับตัวแปรตามของเขาคือความเร็วความอึดของนักกีฬานะคะ แล้วก็ศึกษามาห้าเรื่อง อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สองนะคะ ประชากรเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องที่สาม เรื่องที่สี่ เรื่องที่ห้านะคะ แต่อาจจะปรับให้มันถ้า ถ้า ถ้าทำจริงๆ ปรับให้มันอยู่ใน format แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ปรับ ChatGPT มันฉลาดพอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหญิงจะใช้ไฟล์นี้นะคะ เข้าสู่ ChatGPT เลย แล้วปิดไป ทีนี้เวลาเราเข้าสู่ ChatGPT เนี่ย อย่าต่อตรงนี้ไปเลย อย่าเพิ่มต่อตรงนี้ไปเลย ให้ new chat เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดเราต่อไปตรงนี้ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเนื้อหามันตีกัน ตอนนี้เนื้อหาตรงนี้ยังเป็นในเรื่องของฟุตบอลอยู่เลย แต่เมื่อกี้เนี่ยจะพูดเจาะไปในเรื่องของความอึดของนักกีฬาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหญิงกด new chat ทุกครั้ง new chat ทุกครั้งเสร็จปุ๊บ กดเครื่องหมายบวกค่ะ กดเครื่องหมายบวกแล้วก็ add ไฟล์เข้าไป add ไฟล์เข้าไปเนี่ย เมื่อกี้ไฟล์หญิงแอบ save as ตรงเนี่ยดาวน์โหลด แล้วก็กีฬาตรงนี้นะคะ จะเป็นสังเคราะห์งานวิจัย ห้า เรื่องเกี่ยวกับความอึดนะคะ ความอึดและความเร็วใช่ไหมคะ ความอึดของความเร็วของนักกีฬา อัปโหลดไปเสร็จปุ๊บ ก็ให้เขาวิเคราะห์มาเลย
ช่วยวิเคราะห์ งานวิจัยห้าเรื่องนี้ แล้วเขียนเป็นหัวข้อ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความอึดและความเร็ว
เนี่ยค่ะ ให้เขาเขียนเป็นชื่อหัวข้อนี้เลยก็ได้ โดยที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีหัวข้อย่อยในใจนะคะ หัวข้อย่อยในใจ เราก็บอกว่าแบ่งเป็นหัวข้อย่อยอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ทีนี้อันนี้หญิงยังไม่ได้อ่านละเอียด หญิงก็ไม่มีหัวข้อย่อยในใจ ก็ให้มันทำ ทำตามยถากรรมให้ ChatGPT เขาทำตามยถากรรมมาให้เลย ก็ส่งไปปุ๊บ อันแรกเห็นไหมคะ เขาสังเคราะห์มาแล้ว โปรแกรมฝึกความเร็วเพื่อพัฒนาการวิ่งระยะสั้น นะคะ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องนี้นะคะ อันที่สามเรื่องนี้เรื่องนี้ แต่สิ่งหนึ่ง อ๋อเขาน่าจะทำเป็นทีละเรื่อง ใช่ไหมคะ เขาทำเป็นทีละเรื่อง แต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบ มัน การวิ่งระยะสั้น เสริมพลังไบโอติกด้วยน้ำน้ำหนักของนักกีฬา น้ำหนัก ภาวะอ้วน นักฟุตบอล วิ่งเร็ว วิ่งเร็วนัก เราบอกเขาอะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นขนมชั้นน่ะ มาวิเคราะห์ให้หญิงทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องหญิงหญิงไม่สาแก่ใจไม่ใช่ มันต้องเป็นเป็นแบ่งเป็นสองสองหัวข้อนะคะ จะให้แบ่งเป็นสองหัวข้อเป็นนักกีฬาฟุตบอลกับนักกีฬาวิ่ง อ่ะทีนี้ตอนแรกบอกบอกเขาเลยไม่เอาค่ะเอาใหม่เหมือนคุยกับเพื่อนเลยนะคะ ช่วยแบ่งใหม่เป็นเป็นสองหัวข้อนะคะ แล้วก็เป็นความเมื่อกี้อ่านแบบรวดเร็วก็น่าจะแบ่งไว้เป็นนักกีฬาฟุตบอลกับนักกีฬาวิ่ง นะคะความเร็วและความอึดของนักกีฬาฟุตบอลกับนักกีฬาวิ่งเสร็จแล้วก็อ้างอิงในเนื้อหาแล้วทำรายการอ้างอิงแบบ เอ บี เอ สไตล์ให้หญิงด้วย แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรามีที่บอกว่าให้กดมาตั้งแต่ Sci Space อาจจะดีกว่า เพราะไม่รู้ ChatGPT จะมั่วหรือเปล่าเนี่ย งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความอึดและนักกีฬา นี่ปึ๊บ แต่เขาไม่มีการอ้างอิงในเนื้อหามาให้ก็สั่งใหม่ เนี่ยมั่วหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเราข้อมูลเราไม่ได้ใส่เข้าไปไง นะคะ มันเอามาจากอันนี้ ข้อมูลเราไม่ได้ใส่เข้าไป ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่อง ทำรายการอ้างอิงเนี่ยก็อาจจะเติมเข้าไปเอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ โอเคค่ะ